อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินจัดทำนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะคะ บ้านนิยายสมหญิง วันนี้นำเสนอเรื่องแม่ย่าใจแคบ ลานนวดข้าวกลางหมู่บ้านคึกคัก ด้วยเสียงหัวเราะ ผู้คนต่างนำข้าวของมาร่วมงานแต่งของขุนอิน ลูกชายคนเดียวของแม่คำกับสาวชาวบ้าน ชื่อลำดวน ผู้ขึ้นชื่อว่าขยันและนอบน้อม เสียงกลองยาวดัง คลอเสียงแคน ชาวบ้านแต่งชุดพื้นเมือง สีสันสดใส หญิงสาวถือขันหมาก หญิงแก่ถือพานหมากพลู เด็กๆวิ่งเล่นส่งเสียงหัวเราะ บนเรือนไทยใต้ถุนสูง ที่ประดับดอกดาวเรือง แม่คำยืนต้อนรับแขกด้วยรอยยิ้ม แต่ในใจคิดเงียบๆ ลูกชายเรามีเมียแล้ว ต่อไปนี้ของในเรือนต้องระวังนัก จะปล่อยให้สะใภ้ใช้ตามใจไม่ได้แล้ว พิธีผูกแขนจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ยายพรผู้เฒ่าที่ชาวบ้านนับถือ เดินออกมากล่าวพร เสียงดังฟังชัด ผัวเมียเรือนเดียว ขอให้รู้จักเมตตา รู้จักแบ่งปัน อย่าตระหนี่หวงของ จนลืมว่าความรักต่างหากที่ทำให้เรือนมั่นคง ชาวบ้านพนมมือรับพรด้วยความปิติ แต่แม่คำแอบเม้มปาก คำว่าอย่าตระหนี่ทำให้หัวใจเธอสะดุดทันที หลังจากจบงานเลี้ยง ลำดวนเก็บสำรับ ขุนอินช่วยยกถาด แม้เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่ทันได้พัก แต่ก็ลงแรงทำด้วยกันแล้ว ขุนอินยิ้ม เอ็งไม่ต้องทำหักโหมหรอกลำดวน วันแรกเข้าบ้านก็เหนื่อยทั้งวันแล้ว ลำดวนยิ้มบางๆ ข้าไม่เหนื่อยหรอกเจ้าค่ะ แค่ได้เห็นแขกอิ่มท้องก็สุขใจแล้ว แม่คำที่ยืนมองอยู่พยักหน้าเบาๆ แต่ในมือกำกุญแจหีบข้าว แน่นราวกับกลัวใครจะแย่งไป รุ่งเช้าวันใหม่ ลำดวนลุกตั้งแต่ตีสี่ หาบน้ำจากบ่อ ตำข้าวในครก เสียงดังสม่ำเสมอ แม่คำเดินมาจากเรือนครัว ถือสมุดเล่มเล็ก และถ่านไม้แท่งหนึ่ง เธอจดตัวเลขลงไป พลางหันมาพูดเสียงเรียบ ลำดวน ของในเรือนนี้ต้องรู้จักใช้ให้เห็นคุณค่า จะตักข้าวจากหีบต้องขอเสียก่อน แล้วแม่จะจดไว้กันลืม ลำดวนก้มหน้า เจ้าค่ะแม่ ข้าจะทำตามทุกอย่าง วันต่อมามีแขกแวะมาช่วยงานนา ลำดวนจึงหุงข้าวมากกว่าปกติ ใส่หม้อใหญ่เพื่อเลี้ยงทุกคนให้อิ่มท้อง แม่คำเห็นหม้อข้าวพูนเกินสายตา รีบขมวดคิ้วทันที เสียงเข้มแทรกขึ้น เอ็งรู้จักกติกาหรือไม่ หุงเกินจากที่แม่จดไว้ แล้วอย่างนี้ข้าจะพอถึงหน้าฝนหรือ ลำดวนรีบยกมือไหว้ ข้าเห็นแขกมาช่วยงานเยอะ กลัวไม่พอจ้ะ จึงเพิ่มอีกนิดเจ้าค่ะ แม่คำเสียงแข็ง ของในเรือนมีค่าเพราะอดออม ไม่ใช่แจกพร่ำเพรื่อ เข้าใจไหม คำพูดนั้นแทงใจลำดวนราวกับคมมีดเธอก้มหน้ากลั้นน้ำตาขุนอินยืนข้างๆอึ้งไม่กล้าเอ่ยปากขัดแม่ค่ำวันนั้นหลังทุกคนเข้านอนแม่คำย่องไปที่ห้องเก็บของเธอเสียบกุญแจไขหีบข้าวเปิดถุงขึ้นชั่งในมือรู้สึกว่ามันเบากว่าที่เธอจดไว้เล็กน้อยแววตาของแม่คำแข็งกร้าวขึ้นท่ามกลางเสียงระฆังวัดที่ดังย่ำค่ำแว่วมาเหมือนสัญญาณเตือนแม่คำปิดหีบลงด้วยแรงที่ดังกุญแจถูกกำแน่นในมือราวกับเตือนว่าพายุในเรือนกำลังจะเริ่มต้น ไก่ป่าคันรับแสงอรุณแสงทองลอดช่องไม้ไผ่เข้ามาในครัวเรือนลำดวนตื่นตั้งแต่ตีสี่หาบน้ำมาต้มข้าวสารเตรียมทำกับข้าวเช้าให้คนทั้งบ้านเมื่อเธอเปิดหีบข้าวเธอจึงหยิบกระบวยตักขึ้นมาแม่คำก็เดินเข้ามาพร้อมกับตาชั่งไม้เก่าและสมุดเล่มเล็กแม่คำเสียงเรียบ จะตักข้าวก็รอแม่ชั่งเสียก่อนของทุกอย่างต้องรู้ปริมาณ ลำดวนชะงักก้มหน้าเจ้าค่ะข้าเพียงจะหุงเผื่อแขกที่บอกว่าจะมาเยี่ยมเรือน แม่คำยื่นถ้วยเล็กให้แทนกระบวยแม่คำ เอานี่ไปตวงจะได้ไม่เผื่อใครเกินจำเป็น ลำดวนก้มหน้ารับถ้วยเสียงครกตำข้าวที่เธอชอบฟังแล้วเหมือนเสียงโซ่ตรวนในหัวใจ ขุนอินลงมาจากเรือนพอดีเห็นแม่กำลังจดจำนวนข้าวสารก็เอ่ยขึ้นทันที แม่ลำดวนก็แค่จะทำให้แขกอิ่มเพื่ออีกนิดหน่อยจะเป็นไรไป แม่คำปลายตามองลูกชายทันที เอ็งไม่รู้หรือว่าข้าวแต่ละเม็ดได้มาด้วยแรงดำนาไม่ใช่จะโปรยให้ใครง่ายๆขุนอินอ้าปากค้างแต่ก็เกินคำกับเพราะสายตาแม่ดุเข้มกว่าที่เคย สายวันนั้นเด็กขอทานจากท้ายหมู่บ้านเดินเข้ามาที่รั้วเรือนเห็นหม้อข้าวร้อนๆบนเตาลำดวนสงสารจึงตักแบ่งใส่ชามเล็กๆให้เด็กยกมือไหว้น้ำตาซึมด้วยความดีใจแต่ยังไม่ทันก้าวพ้นใต้ถุนแม่คำก็ปรากฏตัวทันที แม่คำเสียงตวาด ลำดวนเอ็งเอาข้าวของเรือนแจกใครโดยไม่ขอหรือ ชาวบ้านสองสามคนที่เดินผ่านพอดีหยุดมองเด็กขอทานตกใจรีบวิ่งหนีออกไปทันทีลำดวนเสียงสั่นข้าเพียงเห็นเขาหิวข้าไม่อาจใจแข็งได้จ้ะแม่คำชี้หน้าต่อหน้าคน มือเอ็งนี่รั่วนักนับวันจะทำให้เรือนวอดเพราะความใจอ่อน ชาวบ้านกระซิบกันเบาๆบางคนส่ายหน้ายายพรซึ่งหาพักเห็นเหตุการณ์ก็อดเอ่ยไม่ได้ยายพรพูดเสียงนุ่มแต่ชัดแม่คำเอ่ยตักข้าวให้คนหิวก็เป็นบุญแล้วข้าวในหีบถ้าใช้แต่ห่วงมันก็ไม่งอกงามแม่คำตวัดเสียงกลับ บุญไม่ทำให้หีบเต็มหรอกยายพรคนจะอยู่ได้ต้องออมไม่ใช่หวาน ลำดวนก้มหน้าจนน้ำตาหยดลงพื้น ขุนอินกลับมาถึงเรือนพอดี ได้ยินเสียงแม่กับเมียโต้เถียงกัน เขามองทั้งสองฝ่ายอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คืนนั้นเมื่อทุกคนเข้านอน แม่คำยังคงหยิบกุญแจไปไขหีบข้าวอีกครั้ง เธอชั่งน้ำหนักในมือก่อนจดตัวเลขลงในสมุด เธอพึมพำเบาๆ ของในเรือนต้องอยู่ในกำมือข้าเท่านั้น ลำดวนที่นอนอยู่ห้องถัดไป แอบได้ยินเสียงกุญแจ ใจเต้นแรง รู้แล้วว่าชีวิตต่อไป เธอจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข ทุกเม็ดข้าว ทุกหยดน้ำ ยามเช้าหลังฝนตก ลำดวนหาบน้ำจากบ่อมาหลายรอบ เติมลงโอ่งหน้าครัวจนเต็ม เธอเช็ดเหงื่อพลางมองน้ำใสสะท้อนฟ้า เธอยิ้มบางๆ เหมือนได้พลังใจ แต่แล้วแม่คำก็มาพร้อมกับท่อนไม้ยาวเล็กๆ เธอขีดทำรอยไว้ที่ปากโอ่ง แม่คำเสียงเรียบ ต่อไปนี้ใครใช้น้ำเกินกว่ารอยไม้ข้าจะรู้ทันที ลำดวนตกใจ แม่เจ้าขา น้ำเป็นของฟ้า ตักมาเท่าไรก็ยังมีเติมใหม่จ้ะ แม่คำตาแข็ง ฟ้าอาจให้ แต่แรงหาบมันกินกำลัง ถ้าไม่คุ้มเดี๋ยวก็สูญเปลือง ขุนอินยกขันน้ำขึ้นดื่ม มองแม่กับเมียลังเลทันที แม่ ลำดวนหาบน้ำทั้งเช้าจนหลังเปียก แม่เองจะว่าเขาอีกหรือ แม่คำเสียงห้วน หาบมากก็จริง แต่ถ้ายังพร่ำเพรื่อมันก็สิ้น กติกาเรือนต้องเคร่ง ลำดวนได้ยินก็เจ็บใจ แต่ไม่โต้เถียง เพียงหันไปซักผ้าอย่างเงียบๆ บ่ายวันหนึ่ง ลำดวนต้มน้ำร้อนล้างหม้อแกงที่ไม่ติดก้น เธอจำเป็นต้องตักน้ำมากกว่าปกติ น้ำในโอ่งลดต่ำกว่ารอยไม้ แม่คำเดินมาพอดี ตวัดเสียงดัง ลำดวน เอ็งใช้สิ้นเปลืองนัก น้ำในโอ่งลดไปเกินรอยแล้ว ลำดวนเสียงสั่น หม้อมันไหม้เจ้าค่ะ ข้าเลยต้องใช้น้ำเพิ่ม แม่คำตะคอกต่อหน้าคนที่เดินผ่าน กินน้ำเหมือนควาย จะทำให้บ้านนี้แห้งขอด เสียงดังไปถึงชาวบ้านที่เดินผ่านตลาดข้างวัด บางคนหันมามองด้วยความอึ้ง ยายพรที่หาฟืนผ่านมาได้ยินจึงเอ่ยขึ้น แม่คำเอ่ย น้ำในโอ่งยังเต็มได้ด้วยฝน แต่น้ำใจในเรือนถ้าแล้งเสียมันยากจะเต็ม แม่คำหันดู ยายพร เอ็งอย่ามาสอน ข้ารู้การออมดีกว่าใคร ลำดวนยืนก้มหน้าจนน้ำตาไหล เด็กเล็กแอบหัวเราะคิกคัก ชาวบ้านกระซิบกัน แม่คำเคร่งหนักเกินไปแล้ว คืนนั้นลำดวนหลบไปนั่งใต้ถุนบ้าน ใจอัดแน่น ขุนอินลงมาหา ขุนอินเสียงอ่อน เมียเอ๋ย ข้าขอโทษแทนแม่ ข้าพูดก็ไม่เคยชนะใจท่าน ลำดวนสะอื้น ข้าเพียงอยากทำให้เรือนนี้ร่มเย็น แต่เหมือนข้าเป็นตัวทำให้เรือนร้าว ขุนอินจับมือ ไม่ใช่เองหรอกดวน มันคือกติกาที่แข็งเกินไป ดึกนั้นเองลำดวนได้ยินเสียงน้ำไหลกุกกัก เธอออกไปดู เธอเห็นไม้บอกระดับ จมต่ำกว่าที่ควร ทั้งที่ไม่มีใครตัก หรือมีใครแอบใช้น้ำในยามดึก แดดสายสาดลงลานตากข้าว ลำดวนยืนก่อไฟในครัวฟืน ควันขาวป่วยพุง เธอต้มน้ำแกงหม้อใหญ่ เพราะตั้งใจจะแบ่งไปให้ยายม่วงที่ป่วยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ลำดวนพึมพำเบาๆ คนป่วยนอนซม ร้ายแรงหุงหา เรามีข้าวแกงก็แบ่งให้เขาอิ่มสักมื้อเถิด เธอตักแกงใส่ปิ่นโต เตรียมห่อผ้าไว้ พอดีกับที่แม่คำเดินเข้ามาเห็น แม่คำตวาดลั่น ลำดวน เอ็งเอาของในเรือนจะไปเลี้ยงบ้านอื่นหรือ ลำดวนเสียงอ้อนวอน แม่เจ้าขา ยายม่วงป่วยหนัก ข้าแค่จะแบ่งเล็กน้อยจ้ะ แม่คำตาคุณ ของในหม้อนี้คือแรงของเรือน เอ็งไม่มีสิทธิ์เอาไปโปรยเล่นให้ใคร แม่คำปัดหม้อแกงอย่างแรง น้ำแกงหกกระจายลงพื้น ไฟในเตาลุกพรึบ กลายเป็นเปลวร้อนและควันคุ้ง ชาวบ้านที่เดินผ่านมาหันมามอง ชาวบ้านกระซิบ แม่คำหวงของถึงขั้นปัดหม้อเสียแล้ว ลำดวนก็น่าสงสาร ขยันแทบตาย ยังถูกว่า ลำดวนยืนน้ำตาคลอ แต่ยังประคองปิ่นโตที่เหลือไว้แน่น เสียงเอะอะทำให้ยายพรที่แหบผักผ่านมารีบเข้ามาห้าม ยายพรเอ่ยเสียงเข้มแต่ใจดี แม่คำเอ่ย ไฟถ้าเผาแต่เตายังหุงสุก แต่ถ้าเผาคนในเรือนมันจะไหม้หมดทั้งบ้าน แม่คำชี้หน้ายายพร ยายพร เอ็งอย่ามาสอนกู ของกู กูจะหวง ลำดวนเสียงสั่นแต่ชัด แม่เจ้าขาของในหม้อนี้คือแรงข้าเหมือนกัน ข้าเพียงอยากให้เรือนนี้มีบุญ ไม่ได้คิดสิ้นเปลือง แม่คำชะงักไปเล็กน้อย กับน้ำเสียงมั่นคงของสะใภ้แต่ยังไม่ยอมรับ พอดีขุนอินเดินกลับมาจากนา เห็นหม้อแกงหกและกลิ่นไหม้ก็รีบเอ่ยถาม แม่เกิดอะไรขึ้น ทำไมหม้อแกงถึงล้ม แม่คำ ถามเมียเองสิ มันจะเอาแกงไปเลี้ยงบ้านอื่น ขุนอินหันมาทางลำดวน จริงหรือดวน เองคิดอย่างนั้นหรือ ลำดวนน้ำตาไหล แต่เสียงหนักแน่น จริงเจ้าค่ะ ข้าอยากแบ่งให้ยายม่วง ที่ป่วยหนัก บุญเล็กน้อย ไม่ทำให้เรือนอดหรอกจ้ะ ชาวบ้านที่มุงดูต่างพยักหน้า สนับสนุนเสียงเบาๆ ชาวบ้านหญิง ลำดวนพูดถูก ข้าวของทำให้คนอิ่มก็ยิ่งมีคุณค่า ขุนอินมองเมียกับแม่ สับสนไม่รู้จะเลือกข้างใด แต่ในใจเริ่มเอียงไปทางเมียแล้ว ข่าวลือกระจายไปทั่วตลาด ว่าแม่คำตนีปัดหม้อแกงต่อหน้าชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านได้ยิน จึงประกาศว่าจะเรียกประชุมเรือนแม่คำในไม่กี่วันข้างหน้า รุ่งเช้าเสียงฆ้องดังสามครั้งเรียกชาวบ้านไปประชุมที่ศาลาวัด ผู้ใหญ่บ้านนั่งหัวแถว ข้างๆมีพระครู เจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายธรรม ชาวบ้านนั่งล้อมเป็นวงใหญ่ ข่าวเรื่องแม่คำปัดหม้อแกงแพร่ไปทั่ว ทุกคนต่างอยากรู้ว่าความจริงเป็นเช่นไร แม่คำเดินเข้ามาพร้อมกุญแจหีบข้าวในมือ สายตายังไม่ยอมอ่อน ส่วนลำดวนเดินมาตามหลัง นั่งเงียบ แต่ใบหน้ามีแววอดทน ขุนอินนั่งก้มหน้าไม่กล้ามองใคร ผู้ใหญ่บ้าน เรื่องวันนี้ชาวบ้านหลายคนเห็นกับตาว่าแม่คำหวงของจนทะเลาะกับลูกสะใภ้จงเล่าให้ฟังทั้งสองฝ่ายเถิด แม่คำเสียงแข็ง ของในเรือนข้าออมด้วยแรงเลือดเนื้อข้าไม่ยอมให้ใครเอาไปโปรยเลี้ยงคนอื่นหรอก ชาวบ้านหญิง แต่ลำดวนก็แค่จะเอาไปให้ยายม่วงที่ป่วยนะจ๊ะแม่คำ แม่คำ คนอื่นป่วยก็ไม่ใช่ธุระของเรือนข้า เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที หลายคนส่ายหน้า พระครูเพงเอ่ยเสียงสงบ แม่คำเอ่ย ข้าวในหีบมีค่าเพราะแรงดำนา แต่หากแบ่งให้คนหิว มันกลับกลายเป็นบุญ ยิ่งออมใจ ยิ่งทำให้เรือนมั่นคง ลำดวนก้มกราบพระครูก่อนพูดเสียงสั่นแต่ชัด ลูกสะใภ้อยากอยู่เรือนนี้ด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว หากการแบ่งปันเล็กน้อยทำให้ถูกว่าเป็นมือรั่ว ลูกก็ยอมรับ แต่หัวใจลูกยังอยากให้เรือนอบอุ่นอยู่ดีค่ะ ชาวบ้านเงียบฟัง สายตาหลายคู่ หันมามองแม่คำด้วยความไม่พอใจ ผู้ใหญ่บ้านเสียงเข้ม แม่คำ การออมเป็นเรื่องดี แต่หวงจนทำให้บ้านแตก มันไม่ถูก หากยังทำเช่นนี้อีก ชื่อเสียงเรือนจะเสื่อมในหมู่บ้าน ขุนอินเงยหน้าขึ้น แม่ ข้าเป็นลูกชายท่าน แต่ข้าก็เป็นผัวลำดวนด้วย ข้าขอประกาศตรงนี้ว่าข้าจะปกป้องเมียจากถ้อยคำที่ทำร้ายใจ ถึงนับว่าทำหน้าที่ของผัว เสียงซุบซิบดังขึ้น หลายคนพยักหน้าเห็นด้วย แม่คำหน้าชา สายตากวาดมองรอบวง เห็นแม้แต่เพื่อนบ้านที่เคยเข้าข้างตนยังหลบสายตาแล้ว พระครูเพงสรุปด้วยเสียงหนักแน่น ชุมชนนี้ตั้งกติกาไว้สามอย่าง เมตตา พอเพียง และแบ่งปัน ใครไม่ยึดถือก็ย่อมอยู่ร่วมกับหมู่บ้านลำบาก ทันใดนั้นฟ้าร้องคืน เมฆดำปกคลุม ศาลาวัดสั่นสะเทือน เหมือนสวรรค์ร่วมเป็นพยาน แม่คำกำกุญแจหีบข้าวแน่นขึ้น แต่แววตาสั่นไหวยามเย็น ฟ้าหม่น เมฆดำปะทะปกคลุมทุ่งนา เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ดังสะท้อนทั้งหมู่บ้าน ลมแรงพัดใบตาลหักกรอบแกลบ แม่คำยืนเฝ้าโอ่งน้ำหน้าครัว แม้ฝนตกกระหน่ำแต่ยังเอาฝ่ามือปิดปากโอ่งไว้ กลัวว่าน้ำฝนจะล้นหก ลำดวนตะโกนแข่งเสียงฝน แม่ ปล่อยให้น้ำล้นก็เถิดเจ้าค่ะ ฝนมามาก เราจะมีน้ำใช้ไม่ขาด แม่คำเสียงแข็ง ของมีค่าแม้แต่หยดเดียวข้าจะไม่ให้เสียไป โอ่งใหญ่ลื่นเพราะน้ำฝน นางพยายามดัน แต่พลันโอ่งก็เอียงโครม แตกกระจาย น้ำท่วมลานครัว ไฟในเตาที่กำลังหุงก็ดับพรึบ กลายเป็นกลิ่นไหม้ปนกลิ่นควัน ขุนอินรีบวิ่งเข้ามา แม่เป็นอะไรหรือไม่ แม่คำลื่นล้มลง ข้อเท้าบวมแดง ลำดวนรีบเข้ามาพยุงทันที ลำดวนเสียงสั่น แม่เจ็บหรือไม่เจ้าคะ ข้าจะประคองเข้าบ้านเอง แม่คำนาซีดแต่มองสะใภ้ที่ช่วยเหลือด้วยความสับสนในใจ รุ่งเช้าฝนหยุดแล้ว หมู่บ้านเต็มไปด้วยกลิ่นดินเปียก ลานบ้านแม่คำชื้นแฉะ ลำดวนเดินไปเปิดหีบข้าวเพื่อตากแดด แต่กลับพบว่าข้าวสารด้านในเปียกชื้นและเริ่มขึ้นราแล้ว ลำดวนเสียงอึ้ง แม่เจ้าคะข้าวของเราขึ้นราเสียแล้ว แม่คำรีบโซซัดโซเซเพื่อมาเปิดดู น้ำตาเธอไหลพราก แม่คำ ข้าเก็บหวงนัก สุดท้ายก็เหลือแต่กาก ข้าวที่หวงไว้กลับกินไม่ได้ ขุนอินจับบ่าแม่ แม่เห็นหรือยังว่าความหวงมันทำลายไม่ใช่รักษา แม่คำนั่งลง มือกำกุญแจแน่น แต่เสียงสั่นไหว แม่คำ ข้าผิดเอง ผิดที่หวงจนเกินไป ลำดวนเดินเข้ามา ยืนผ้าสิ้นลายเก่าที่แม่คำเคยใช้เมื่อสาวๆ ลำดวนน้ำเสียงอ่อนโยน แม่เจ้าขาผืนนี้คือผ้าของแม่ ข้าขอให้แม่เริ่มใหม่ด้วยใจแบ่งปัน ข้าไม่โกรธ ขอให้เพียงเรือนนี้กลับมาร่มเย็น แม่คำมองสะใภ้ด้วยน้ำตาคลอ สายตาเริ่มอ่อนลงเป็นครั้งแรก ลมพัดรวงข้าวในทุ่งนาโค้งพร้อมกันราวกับถามว่าแม่คำจะยอมปล่อยกุญแจในมือหรือไม่ เช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนส่องต้องยอดข้าวที่กำลังเริ่มออกรวง เสียงระฆังวัดดัง กงกง เหมือนเตือนใจให้ปล่อยวาง แม่คำเดินออกมาจากเรือน ขาพันผ้า เพราะยังเจ็บจากการลื่นล้ม ข้างกายมีลำดวนคอยประคอง ขุนอินตามมาติดๆ ชาวบ้านหลายคนมามุงดู เพราะได้ข่าวว่าแม่คำจะออกมาพูดต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน แม่คำยกมือไหว้พระครูและผู้ใหญ่บ้านก่อนเอ่ยเสียงสั่น วันนี้ข้าขอโทษลูกสะใภ้ขอโทษลูกชาย และขอโทษชาวบ้านทั้งหลาย ข้าหวงนักจนทำลายเอง เรือนนี้ร้าวเพราะใจข้า เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ลำดวนก้มกราบ แม่เจ้าขาข้าไม่เคยโกรธ เพียงอยากให้เรือนนี้อบอุ่น แม่คำหยิบกุญแจหีบข้าวออกมา ส่งให้ลำดวนและขุนอิน แม่คำ จากนี้ไป กุญแจต้องมีสองดอก ถือด้วยกันทั้งผัวเมีย ของในเรือนนี้คือของร่วมไม่ใช่ของข้าเพียงผู้เดียว เสียงปรบมือเบาๆ ดังขึ้นรอบลาน ยายพรยิ้มกว้าง น้ำตาคลอ ยายพร เออ อย่างนี้สิ เรือนถึงจะยั่งยืน ไม่กี่วันต่อมา ลำดวนหุงข้าวหม้อใหญ่ กลิ่นหอมกลุ่นลอยไปทั่วเรือน เธอตักแบ่งใส่ปิ่นโตให้เด็กยากจนที่มาเคาะประตู แม่คำเดินออกมา ทุกคนกลัวว่าจะมีเรื่องอีก แต่แม่คำกลับยิ้มจางๆ แล้วตักกับข้าวใส่เพิ่มให้เด็กเล็ก เด็กยกมือไหว้ ขอบคุณจ้ะยาย ขอบคุณจ้ะแม่ลำดวน แม่คำพูดเบาๆ ไปเถิดลูกเอ๋ย อิ่มแล้วจงไปเรียนหนังสือ ลำดวนหันมามองแม่ผัวด้วยสายตาซาบซึ้ง ลำดวน แม่เจ้าคะ ขอบคุณที่เมตตา ข้าสัญญาจะดูแลเรือนนี้อย่างเต็มแรงกายแรงใจ แม่คำถอนหายใจยาว ข้าเพิ่งเข้าใจวันนี้เอง รวงข้าวงามเพราะฝน แบ่งเม็ดน้ำมาให้ใจคนก็เหมือนกัน ต้องรู้จักแบ่งจึงงาม เสียงพระครูเพงจากวัดไกลๆ ดังมาเหมือนสอดรับ พระครูเพง ความตระหนี่คือไฟเผาเรือน ความเมตตาคือร่มโพธิ์ร่มไทร ภาพสุดท้าย ลำดวน ขุนอิน และแม่คำ นั่งกินข้าวร่วมวงกัน เสียงหัวเราะเบาๆ ดังแทนเสียงทะเลาะ รวงข้าวสีทองในทุ่งไหวเอน ดังสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ใหม่